มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าสไตล์สโนอิ่มให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาทาครีมบำรุงกันก่อนเลยจ้า โอ้ วันนี้เป็น beauty blogger ค่ะทุกคน หน้าไม่ให้ ใจก็ฝึกรักอยู่นะคะ ทาไปค่ะนี่ Oh my gosh แต่งหน้า สไตล์สโนอิม สามีชอบบ่นนะแต่งมาลิเกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แดด primer รองพื้น เออ รองรองพื้นอันนี้ดิ มันจะแบบว่า ปกปิดอะเปล่าแบบว่า ดูดีกว่าหน้าสดขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ โอ้ my god ลุยต่อจ้า เราอะไม่รู้ว่าเขาแต่งอะไรก่อนอะไรหลังเลยนะ ขนตานะคะทุกคน ขนตาเรานี่ก็คือแบบยาวไม่ค่อยรักเลยนะ ให้เรากระจิกเดียว เออ ได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ตอนนี้คือ แต่งตามจินตนาการ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ไม่มีความรู้เรื่องการแต่งหน้าเลยนะคะทุกคน มาคาร่าดีกว่า มาคาร่า อิจฉาคนขนตายาวอะ ขึ้นมากระติ๊ดหนึ่ง ขนตาคือไม่งอนเลย นี่ก็จะเป็นแบบ ลุคแม่บ้าน ลุคแม่บ้านได้ปะ เข้มไปเปล่าเนี่ย เข้ากันไหมเนี่ย ตาอะไรอะ ตาแบบออก น้ำตาลน้ำตาลม่วงๆ แก้มส้มๆ ปากเอาอะไรดี ให้มันแบบวิบวับวิบวับ นี่คือแต่งหน้าเป็นแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวต้องไปแบบ ดูดฝุ่น ล้างห้องน้ำ ถูบ้านนะคะ ก็จะมีแบบวิบวับวิบวับ แต่งหัวตาหน่อย ดีนะคะ จริงแต่งแค่นี้ก็น่าจะได้เนาะอยู่บ้าน เออคิ้วเราทำไงกับคิ้วเราดี คิ้วเรานี่ต้องคือต้องแบบ มันดกไปเนาะต้องไปเอาออกนิดนึงอะไรอย่างงี้ดูอีกแบบนิดๆอะไรอย่างงี้แบบไม่ให้ตั้งใจทา ทาคิ้ว โอ้โหเข้มไปอีกอีบ้า มันไม่ได้สวยนะเนาะถ้ามันแบบดกไปอะไรอย่างเงี้ย พอแล้ว ต้องไปเอาออก แต่แบบไม่ ยังไม่อยากเอาออกเลยทุกคนมันเจ็บ กันก็ไม่เป็น ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วแป้งแป้งแป้ง ทาแป้งสักหน่อยมันมันเกินทุกคน จมูกก็แบบไม่ได้โด่งเลยแล้วก็แบบไม่ได้ไล่ดังเลยทุกคน ไล่ไม่เป็นนะคะ เอาจริงๆคือเทคนิคการแต่งหน้านี่คือแบบแย่มาก ใช่เราต้องแบบ แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองอะไรอย่างนี้ คือแบบยังลองฝึกอยู่อะ แต่งไม่สวยก็เสียดายเครื่องสำอาง น่าจะ เข้มไปแล้วแหละ ปากเข้มอีกนิดดีปะ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานิดนึงจากตอนที่ไม่แต่งนะคะก็แบบว่า อืมอยากไปเรียนให้มี skill การแต่งหน้าขึ้นกว่านี้นะคะแล้วก็อยากแต่งหน้าให้สวยๆใครมีอะไรดีๆแนะนำได้นะคะแต่เราก็จะแบบ ดูเขาเรียนดูเขาสอนแต่งหน้าแล้วเราในคลิปใช่ไหมแต่เราก็จะพยายามปึกนิดนึงคือแบบจำไม่ได้เลยว่าแบบเขาทำยังไงแต่มันแบบคือไม่มีศิลปะในการแต่งหน้าจริงๆทุกคนคือมันได้เท่านี้จริงๆจริงๆคือแบบได้แค่เนี้ยน่าจะต้องไปเรียนแต่งหน้าคือเบ้าหน้าก็ไม่ดีแล้วนะคะ skill การแต่งหน้าก็ไม่ดีอีกนะคะก็ได้ประมาณเท่านี้ก็พอใจระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะไปหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการแต่งหน้านะคะแล้วก็ฝึกทักษะ skill การแต่งหน้าให้ดีขึ้นนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ